สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่บรรสิพามาหมกหมูเนาะจ้า หมกหมูใส่หัวปลีจ้าพี่น้องจ้า ขั้นแรกเฮาก็สิเอาหมูใส่ก่อนนะจ้า หมูสามชั้นจ้าพี่น้อง เป็นเมนูที่แซ่บเด้อจ้า พริกแกงเฮาก็ตำไว้แล้ว ใส่พริกแกงลงไปจ้า ใส่เผ็ดๆ แน่พี่น้อง จั่งแซ่บ พริกแกงก็หอมๆ ตำเองจ้า ใส่รสดีแน่ กะสิใส่ผงนัวแน่จ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป เฮาก็สิมาคั้นนะจ๊ะ คั้นๆ ให้มันเข้ากัน โคเลโคเลนะคะพี่น้อง โคเลโคเลให้มันเข้ากัน มันจั่งสิเข้ากันพี่น้อง ถ้าเอาทัพพีคนคนคนมันก็สิบ่เข้ากันปานใดจ้ะ สีสันพี่น้องจ้ะ สีสันงามบ่จ้ะ สิเอาหัวปลีลงใส่ บางคนเพิ่นก็สิตำเอาเด้อจ้ะ เพื่อว่าให้หัวปลีมันอ่อน มันนิ่มนะจ๊ะ แต่ว่าแม่บรรว่ามันก็สิมุ่นไป มันก็สิคุยบ่ได้ นี่เฮาก็สิเป็นผักอีตู่นะจ๊ะ นี่ใบมะกรูด ผักอีตู่จ้า สิมาคนใส่กันให้มันหอม ได้ประมาณนี้ เฮาก็สิไปห่อใบตองนะจ๊ะ แล้วก็ไปนึ่ง หมกเลยจ้ะ หมกห่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นึ่งเทื่อเดียวเลย น้ำแซ่บน้ำนัวมันก็สิอยู่ในนี่ละจ้า หมกใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปนึ่ง จุใจบ่พี่น้อง บักใหญ่เลย เอามันปานนั่นล่ะ เห็นไหมพี่น้องจ้า ใหญ่เลย เฮาก็สิไปนึ่งกันนะจ้า จ้า หลังจากที่เฮานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้อง ห่อหมกบักใหญ่เลยจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาเปิดเบิ่งกันนะจ้ะ ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ สำหรับห่อหมกเฮาก็เสร็จแล้วเนาะจ้า เป็นไดจ้า ถึงมันสิแหล่ แหล่ แหล่ คือเขาเอิ้นหยัง หัวปลีนะจ้ะ แต่รสชาติก็แซ่บเด้อจ้า หน้าตามันก็สิออกมาแบบนี้แหละจ้า พี่น้องจ้า แซ่บเด้อจ้า ต่อนหมูจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้แม่บรรก็ลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บรรเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า